ที่พระพุทธเจ้า นั่งใต้ต้น โพต้นนั้นแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในวันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหก ทำให้พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็คือ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้แหละ
ดีครับทุกคนทุกท่าน นะครับมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้นะครับก็นี่เป็นโครงการของ นิสิตป.บัณฑิตวิชาชีพครูนะครับวิชาชีพครูนะครับ นิสิตท่านนี้ก็คือในโครงการ เจริญจิตปัญญา วิปัสสนากรรมฐานจะเป็นนิสิต ในป.บัณฑิตวิชาชีพครูส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคุณครูทั้งนั้นนะครับที่มา ปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นะครับก็วันนี้ จะเป็นช่วงเช้าของการเดิน จงกรมนะครับบริเวณรอบๆของ
ฮะ ใครใหม่
จุฬาอาสม อำเภอ ปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้บรรดานิสิตในการเดินช่วงเช้ารับบรรยากาศของการ เดินจงกรมนะครับรับลม ของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด นะท่านอ่า ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศของการเดินจงกรมในช่วงเช้าของวันนี้นะครับก็ หน้าตาบัณฑิตทุกคนทุกท่านก็สดชื่นเบิกบาน การรับลมบรรยากาศในช่วงเช้าของวันนี้ ก็ขออนุโมทนา
อืม ไม่ปรับหรอก
กับทุกท่านนะครับที่
ย้ายขยายไปองค์ขยับมาข้างในขยับมา
มาร่วมบุญ
อย่าอย่าอย่าซ้อนกัน
ร่วมกุศลสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันสร้างกุศลร่วมกันนะครับขออนุโมทนากับบัณฑิตคุณครูทุกคนทุกท่านนี่ก็คือว่าที่คุณครูนะครับที่จะ นำเอาสิ่งเหล่านี้จะไป บอกกล่าว สั่งสอนให้กับนักเรียนนะครับ นี่คือบัณฑิต ของคณะครุศาสตร์ที่เราจัดโครงการนี้เกิดขึ้นมานะครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในการสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้นะครับก็ขอ
นั้นเราก็จะมากราบไหว้สักการะบูชา
อนุโมทนาทุกคนทุกท่านขอบคุณครับ
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆหน้าโพต้นโพที่อยู่พุทธคยานี่ก็ไม่ใช่ต้นโพปัจจุบันนะเป็นต้นโพที่เกิดจากหน่อจากอะไรต่างๆเพราะว่าด้วย ระยะเวลาก็ต้นโพก็มีอายุ ก็มีทั้งหมด อ่าหันไปทางไหนครับ หันไปเนี้ยอ่าหันหน้าทางนู้นนะ จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส
ธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
ต่อไปเรา หันหน้ามาทาง ต้นพระศรีมาโพนะ